ไปตั้งแต่เมื่อไหร่นะ
อ๋อ ยังไหวเช็ดตูด นั่งอ๋ออยู่คนเดียวเลยเว้ย ดึงเรียบปรึ๊ดเลยนะ กระดาษทิชชู่เยอะแยะไม่หยิบกันมา
อยู่
ครับ
ไปไงมาไงอ่ะ
ช่วงนั้นมหาปัญญาไง
ฮะ
เป็นยังไง
เป็นไงบ้างอะ
ลงมาได้
ก็เดินลงมาเรื่อยๆครับ
เหรอ
ครับ
จำทางได้ใช่ไหม
อ๋อ
จำทางพอได้ครับเพราะเพราะที่ผมลงมาหลุดนะคือว่าฝนไม่ตกฝนมันตกครับ
อืม
ฝนมันตกแล้วมันตามทิศอะไรไม่ได้พระอาทิตย์ไม่ขึ้นอะไรไม่ขึ้นเลยก็เลยหลุดออกมา
อืม
อืม
ไปอยู่ยังไงแล้วกินข้าวยังไง
มีเสบียงอยู่ครับเพราะผมพกไปเสบียงครบครับเสบียงได้สี่ห้าวันอยู่แล้วครับ
อืม
เสบียงครบครับ
เรารู้ไหมว่าเขาออกตามหากัน
ก็รู้ครับว่าเขายังไงเขาหายตัวต้อง ครับ
อืม
ครับรู้รู้ครับผมก็พยายามย้อนกลับมา ให้ไวที่สุดแต่ มัน ร่างกายมันไม่ให้
ก็เลยพักระหว่างทาง
ครับพักนอนพักนอนไปเรื่อยครับ
อืม
จะเป็นอย่างนั้น
จำได้ไหมออกออกมาถึงประมาณกี่โมง
ออกมาถึงนี่ลงมาถึงพื้นล่างนี่ก่อนเที่ยงประมาณสักสิบนาที
อืม
มาถึงข้างล่าง
แล้วก็ไปไปที่บ้านญาติเลย
ก็คือว่าน้องเขาไปรอรับตรงนั้นพอดีครับผมเข้าไปถึงปุ๊บน้องเข้าไปถึงพอดีเลย
น้องนี่คือ
ไม่รู้เขารู้ได้ไงครับว่าผมจะลงตรงนั้น
คือชุดกู้ภัยเหรอ
ไม่ใช่ครับชาวบ้านครับ
ชาวบ้านเหรอเออเขาไปรออยู่
ครับเขาเข้าไปพอดี
อืม
เขาบอกว่ามีคนบอกเขาว่าผมจะลงที่เที่ยง
อืม รู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึก พูดอะไรไม่ออกเลย
อืม ดีใจไหมที่ เอกกลับมาด้วยความปลอดภัย
ดีใจค่ะ
แม่อยากจะฝากขอบคุณเจ้าที่ที่ร่วมค้นหายังไงบ้างครับ
ค่ะ ฝากฝากขอบคุณทุกหน่วยทุก หน่วยงานอะ
อืม
ทั้งเจ้าหน้าที่เราแล้วก็พวกชาวบ้านที่เขาออกติดตาม ฝากมาด้วยขอบคุณฝากขอบคุณ
อืม อืม
ค่ะ เออเราก็บนไว้หลายที่
อืม
บนเจ้าแม่ บนหลวงพ่อชินราช
อืม
แล้วก็บน บานศาลเก่าพวกเจ้าที่เจ้าทาง จุดธูปบอกทุกที่ วันหนึ่งจุดไม่รู้กี่รอบ
อืม
<laughs>